มาเก็บผักกาดกันนะจ๊ะ นี่เลยต้นใหญ่ๆ เลยจ้า ตากล้องซูมเข้ามาดูเลย นี่เลยจ้า นี่ ต้นใหญ่มาก จะตัดแล้วนะเนี่ย โอ้โห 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 ว้าว นี่เลยจ้ะ นี่ ต้นใหญ่ๆ เลย ว้าว หนึ่งต้น มาตัดต้นนี้เลยจ้ะ ว้าว นี่ นี่อีกหนึ่งต้นนะจ๊ะ สุดยอดเลยจ้ะ ต้นใหญ่ๆ เลยนะ บ๊ายบาย คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะจ๊ะ